เขินนะคะ <laughs> เพราะว่าหนูไม่เคยมายืนตรงนี้แล้วก็มาสัมภาษณ์เรื่องที่ไม่ใช่วงเลยค่ะก็เลย
เออ เออ
<laughs> พี่เฟิร์นช่วยหนูด้วยดิ <laughs> สำหรับพี่เช่ใช่ไหมคะ ก็
ความฮอตของมาเบลนี้มันโตมากเลย ล่าสุดถามส่วนคอนเสิร์ตเป็นไงบ้างคอนเสิร์ตใหญ่
happy ค่ะ มีความสุขมากค่ะ ขอบคุณทุกคนที่มาหากันมากๆเลยค่ะ ขอบคุณพี่ๆสื่อด้วยค่ะ
เห็นว่าคอนเสิร์ตนี้เป็นการถ่ายภาพครอบครัวครั้งที่สอง
น่าจะใช่ค่ะ ไม่ได้มีมานานแล้วค่ะ
มันเป็น moment ยังไงบ้างวันนั้นเออ
moment เป็นไงบ้างคะ
โห ตอนพูดก็ร้องไห้เลยค่ะ เพราะว่ามันเหมือนแบบ มันขาดหายมานานละกันแบบรูปภาพครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่พอได้มาถ่ายแล้วก็ happy แล้วค่ะ
เราได้พูดคุยอะไรกับครอบครัวเราบ้าง
กับอะไรนะคะ
ในวันนั้นเราได้คุยอะไรกับครอบครัวเรา
จริงๆบอกตลอดเลยค่ะ โทรคุยกันว่าแบบเออคิดถึงนะอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวกลับไปหาที่บ้าน
แล้วทุกคนภูมิใจ
ทุกคน happy มาก
ในการแสดงของเรา
ใช่ค่ะ
เขาบอกเขาบอกอะไรเราบ้าง
เขาบอกว่าไม่เห็นผิดเลยเล่นกีตาร์ถ้าไม่พูดก็ไม่รู้นะเนี่ยอะไรเงี้ย
เออ เออ
ให้กำลังใจเนาะ
แสดงว่าที่ผ่านมาเราก็บอกว่าไปแอบกังวลกับครอบครัวที่บ้านหรือว่าแบบ
ใช่ค่ะ
อาจกลัวกังวลแบบ
โอ้
ประเทศได้
ใช่ค่ะคุยกับแม่ตลอดเลยว่ากีตาร์มันยากจังแม่เออมันแบบเหมือนหนูอะกังวลเพราะว่าเราเคยแต่
เออ
perform ใช่ไหมคะแบบร้องเต้นอะไรเงี้ยแต่พอเรามาเล่นกีตาร์เราไม่เคยมาเล่นกีตาร์ต่อหน้าแบบ4-5,000 คนเราก็เลย
อ่า
ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวแบบตื่นเต้นอะไรเงี้ยค่ะ
แต่ว่ากระแสตอบ
ตอนนั้นหนูนอยขนาดไหนพอลงมาแล้วมันไม่
น้อย เหมือนมันเกิดเหตุการณ์สองเหตุการณ์ด้วยค่ะ
เออ
คือเล่นกีตาร์ผิดไปสองโน้ตแล้วก็จริงๆลิฟต์มันต้องลงไปข้างล่างแต่ว่าเหมือนเพลงต่อไปอ่ะหนูต้องขึ้นแล้วอะไรเงี้ยแล้วมันทำให้แบบขึ้นบล็อกไม่ทัน
อ๋อ คุณบอกไม่ทัน
คือบอกไม่ทัน
ก็เลยตอนเปลี่ยนชุดก็เลย panic แบบ แบบ
ก็คือนิดเดียว
ใช่
แต่เราก็แบบ
แก้ปัญหาเฉพาะหน้าไป
แอบนอย
อืมใช่
จัดการความรู้สึกยังไงเพราะว่ามันต้องไปต่ออะไรอย่างเงี้ยตอนนั้น
ก็จริงๆมีพี่ๆช่างแต่งหน้าช่างแบบพี่ๆสไตลิสต์ทุกคนรอบตัวแบบน่ารักมากๆค่ะคอยแบบให้กำลังใจตลอด
เรา push up เรา
ใช่แบบจับหน้าหนูไม่เป็นไรนะลูกแต่ว่า
อ่า
ต้องร้องเพลงต่อไป
ร้องเพลงต่อไปเออ
อย่าร้องไห้
แต่แอบร้องไห้ไปแล้ว
<laughs> ใช่ค่ะ
แต่ว่า
กับเพื่อนๆในแก๊งเป็นไงบ้างฮะพิกซี่อะฮะ
โอ้พิกซี่ กอดกันตลอดค่ะตอนที่ร้องไห้ที่แบบเล่นผิดก็ไม่เป็นไร
อ่า อ่า
ทำดีแล้วไม่มีใครรู้เลยอะไรเงี้ย
ด้วยกระแสตอบรับของคอนเสิร์ตใหญ่เรา
ค่ะ
ค่อนข้างดี
มันดีมากทุกคนอยากดูทุกแล้ว performance พวกหนูก็ดีมาก
ขอบคุณค่ะ
อยากมีอีกนะ
อยากมีค่ะพี่ๆไปไหมคะ
ไปค่ะ
เดี๋ยวชวนไปนะคะแต่ว่า
ถ้ามีอีกจะใหญ่กว่านี้ไหมคะ
อ่า
พี่โดมอยู่ไหนเนี่ย
เออ
<laughs> ต้องคุยกับพี่โดมค่ะต้องเล่าคุย
ถามพี่โดมเขาจองอิมแพกไว้หรือยัง
จะหมดไหมอะคะ
อุ้ย
ลองดูก่อน
ลองดูก่อน
ไม่ลองไม่รู้ไง
โอเคโอเคเดี๋ยวว่ากันปีหน้านะคะพี่
มาเบล อ่า
เอ้ย
อ่า
แล้ว
พูดแล้วนะ
ปีปีปี
ช็อต ที่
ว่าปีหน้า
ปี
เหมือนต้องให้ออกซิเจนมันนั้น
ออกซิเจนนะคือเต้นเยอะค่ะแล้วหายใจไม่ทัน
อ๋อ เออ
<laughs> ใช่ค่ะ
อุ๊ยแต่หลายเหตุการณ์อยู่นะกับคอนเสิร์ตเราอ่ะ
ใช่
หนึ่งวันพันเหตุการณ์ว่าวันนั้นอ่ะ
ใช่ค่ะ
วันนั้นอาการมันเป็นยังไงคือเหมือนต้องแบบว่าต้องเอาออกซิเจนมาช่วย
เพราะว่าเต้นหลายเพลงติดกันค่ะแล้วมันมีเพลงที่
อ่า
half ด้วยแล้วก็ร้องสดด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะทำให้แบบหายใจไม่ทัน
เออ
ผ่านเออ
แล้วร่างกายค่อนข้างอ่อนแอค่ะช่วงนั้นแบบ
ว่าซ้อมเยอะเหรอ
ใช่น้ำหนักลงเลยค่ะช่วงคอนเสิร์ต
ลงไปกี่โล
ลงไปเยอะ
โล2โลได้ค่ะ
อ่า
แล้วตอนนี้ขึ้นมายังไม่กลับ
เท่าเดิมแล้วค่ะ
กลับมาแล้วเออ ภูมิใจแต่ว่าพอมองกลับไปภูมิใจไหมเพราะที่มา
ประสบความ
เออเรา
เป็นแบบ
สำเร็จ
มาไกลมากเรามาไกลมาก
ขวัญใจ T-Pop ขนาดเนี้ย
จริงๆยังไม่คิดว่า PiXXiE ไปไกลขนาดไหนนะคะเพราะว่าหนูไม่เคยรู้ว่า PiXXiE ไปถึงไหนแต่ว่าพวกหนูอะคุยกันตลอดว่าเออพวกเราเก่งมากๆเลยนะแล้วก็ยังอยากทำตรงนี้ยังอยากสนุกกับตรงนี้ยังอยากรักสิ่งนี้ต่อไปเรื่อยๆไปด้วยกันด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มันมีความฝันไหมว่า PiXXiE อยากจะให้ไปแตะตรงไหน
เออ เออแต่ระดับ
เออ
เคยคุยกันไหมว่าเฮ้ยเราอยากไปเวทีนี้อยากไปเวทีนี้
ไหนลองพูดออกมาสิลูก
เออ
PiXXiE อยากไปโคเชล่าค่ะ
โอ้
ป้าว่าเราต้อง
มีลุ้นไหมคะ
มีลุ้นไหม
ไปเออมีลุ้นไหมเราต้องไปให้ถึงเนาะ
ลูก
ต้องรอต้องรอดูค่ะว่าจะมีโอกาสหรือเปล่า
แสดงว่ามันเป็นเวทีที่ทุกคนคิดตรงกัน
ใช่ค่ะฝากผู้ใหญ่ใจดีทุกๆท่านด้วยนะคะ
เออ
PiXXiE พร้อม เต็มที่ค่ะ
ไปที่
ถ้าไปโคเชล่าจะไปร้องเพลงอะไร
ต้องหุยพี่อยากให้ร้องเพลงอะไรอะคะ
ทุกเพลงของหนูอะ
เพลงเลย
จริงๆอยากร้องเพลงทุกเพลงเลย
อ่า
แค่ได้ไปก็ดีใจแล้วค่ะค่ะ
แต่ละ
แค่ได้เห็นบาเบลสะบัดผมก็เลิศแล้ว
แต่ล่าสุดมีคนจับจีนเรากับปอร์เช่
ค่ะ
มีการส่ง
ค่ะ
ไหนพูดสิ
กันด้วยอะไรอย่างเงี้ยมันยังไง
อาการมันเป็นยังไงลูก
อ๋อต้องหัวใจใช่ไหม
เออ
หนูสารภาพตรงๆว่าหนูไม่เห็น
อ้าว
<laughs> เพราะว่าเหมือนแสงมันเข้าอย่างนี้เลย
อ๋อ
อ๋
ค่ะ
ใช่ใช่เออ
แล้วแบบพี่เช่อยู่ข้างหลังมากๆมาเห็นตอนที่แฟนคลับแท็กมาแล้วว่าแบบเออมีพี่เช่อยู่แล้วก็
อ เออเออ
เออ
ปิดปากอยู่
เฮ้ยแต่
เออ
คู่เราก็คือมาแรงอยู่นะ
เออ
คนแบบว่า cheer up
ขอบคุณค่ะ
เชียร์ support
แรงมาก
ชีชีดันดัน
เป็นเรือเทอร์โบมาก
ขอบคุณค่ะ
เออ
ขอบคุณค่ะขอบคุณมากมากค่ะ
จริงแล้วมีคนมาช่วยพายเยอะมากเลยนะเนี่ย รู้ตัวใช่ไหม <laughs> คุย
ค่ะ
คุณ cheer up เยอะๆอย่างนี้เขินไหมมาเบล
คุย
เขินนะคะ <laughs> เพราะว่าหนูไม่เคยมายืนตรงนี้แล้วก็มาสัมภาษณ์เรื่องที่ไม่ใช่วงเลยค่ะก็เลย
เออ เออ
เออ
แล้ว
อ่ะอย่างเลยเป็นยังไงตอนนี้ความสัมพันธ์เรา
ก็
เชียร์ขึ้นไหมเชียร์
เอาอะไรเอางั้นเลยเหรอ
ได้ยังไงมันได้ยังไงล่ะเออ
เออหลังจากจบคอนเสิร์ตก็มีการทักทายแล้วมาว่าไม่ได้เล็กมาส่ง
เออ
พูดคุย
ตัวอะไรอย่างเงี้ย
ยังไงลูก
อืม
มองแล้ว
เออเอ้ย
มองละมองหาผู้ช่วยละหาผู้ช่วยละ
ติดเชิง
ยังไงล่ะ
คำถามคืออะไรนะคะคำถามคืออะไรนะคะ
แล้วหลังเออมีการ direct ส่วนตัวไหมอะไรอย่างเงี้ย
ได้อัปเดตยังไงบ้างกับพี่เขา
สำหรับพี่เช่ใช่ไหมคะก็พี่เช่
อืม
เหมือนจะสร้างกลุ่มค่ะพี่เช่น่ารักมากสร้างกลุ่มมี
สัก
PiXXiE มีหนูมีพิมมามีอิงโกะเลยก่อนที่คอนเสิร์ตจะเริ่มค่ะก็แบบสู้ๆนะทุกคนอะไรอย่างนี้แล้วก็เหมือนจบคอนเสิร์ตก็ทักมาให้กำลังใจค่ะว่าแบบเออเก่งมากก็ขอบคุณ
เออ
ทัก
ขอบคุณ
ส่วนตัว
ค่ะ แต่ว่ามันไม่มีอะไรนะคะทุกคนแบบเป็นพี่น้องกัน
อ๋อเหรอเหรอ
นี่น้องกัน
ที่ให้กำลังใจกัน
นี่ เตรียมวิ่งเรือแล้วนะเนี่ย
เรือ
เตรียมสตาร์ทเรือแล้วนะเนี่ย
เตรียมวิ่งเลยนะ
เดี๋ยวพี่เช่จะว่าหนูเอานะคะทุกคน เดี๋ยวพี่
เขาไม่ว่าหรอก
ได้คุยกันเรื่องกระแส
เออกระแสจิ้นไหมได้คุยกับน้องไหมกับปอร์เช่
กระแสจิ้นเราไหม
ได้คุยค่ะ
เขาว่าไงบ้าง
เหมือนพี่เช่เคยทักมาว่าวันที่ 28 หวยออกวันที่ 28 เดือนไหนสักเดือนแล้วหนูอะเพิ่งไปร่วมงานกันมา
อ่า อ่า
แล้วแบบทุกการร่วมงานของทุกครั้งเวลาพวกหนูเจอกันอะจะเป็นวันที่ 28 ทุกครั้งเลย
อ่า
แล้วก็เลยแบบเอ้ยแปลกๆ
อ่า
เดี๋ยวรอบหน้าจะซื้อหวยแล้วค่ะ
28
เงินยังวันนี้ต้องมาแล้ว28 28
วันนี้วันที่เท่าไหร่คะ
วันนี้วันที่10เองลูก
10 อ๋อ
11 เออ 28วันนี้ 28
ค่ะ 28นะคะ
เอา
นะเออ
แต่เรียกว่ามันก็เป็นความน่ารักน่ารักของแฟนๆเนาะ
ค่ะ
ก็ปล่อยเขาจิ้นกันไป
เราก็จิ้นด้วยไหม
ค่ะ
เราจิ้นด้วยไหม
ในอนาคตจะมีโอกาส
ไม่ตอบเลย
เออ
มึงจะแทรกทำไม
<laughs> พี่เฟิร์นช่วยหนูด้วยดิ
อนุญาต
เออ
ให้พี่เขาเชียร์กันไปอย่างนี้ไหมลูก
หนูยิ้มอย่างเดียวพี่ถามอะไรเดี๋ยวหนูยิ้มอย่างเดียว
โอ้ยยิ้มอย่างเดียวหรือยิ้มอย่างเดียว
อนุญาตให้พวกพี่เชียร์กันไปแบบนี้นะ
เชียร์อ่ะยาได้พี่พี่กี่ไหม
ก็ขอบคุณมากๆ ขอบคุณพี่ๆที่ support ทุกๆผลงานค่ะ
อ่า
ขอบคุณจริงๆค่ะ
มีคนรักกันเนาะ
ขอบคุณมากๆค่ะ